ก็ไปเกิดในตกการตกนรกหมกไหมในอบายภูมิ ธรรมะสี่ประการนี้นะ ดื่มน้ำก่อนเดี๋ยวดื่มลืมดื่มทุกคลิปจะลืมดื่ม เพราะรีบพูดนะข้อมูลมันมีมากจนแบบ ต้องพูดเร็วเพื่อจะได้ เพื่อจะได้ ครอบคลุมเนื้อหาให้ได้มากขึ้น เลยต้องพูดเร็ว บางคลิปก็ปูพื้นมากเพราะว่า อยากจะ นักศึกษาเองก็ตามหรือคนทั่วไปก็ตามนะ บางทีอาจจะ อาจจะตามไม่ทันหรือว่าอะไรต่างอยากให้ปูพื้นเพื่อ เป็นพื้นฐานแล้วก็จะอธิบายคำศัพท์เนี่ยเรื่องนี้ แต่ถ้าในทางปรัชญาแล้วเนี่ย มันจะต้องมี argument หรือว่ามี ข้อโต้แย้งข้อกล่าวหามีปรัชญาข้อไหนหรือว่าปรัชญาคือความสงสัยใคร่รู้หรือการกล่าวอ้างก็แล้วแต่การอ้างความเชื่อ การอ้างความเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ อ่า หรือในทางโลกในทางปรัชญาเนี่ย อ่ามีความเห็นแบบไหน ส่วนพระพุทธศาสนา มีแบบไหนอ่าถูกต้องตรงกันหรือไม่อะไรยังไงก็แล้วแต่อันเนี้ยที่จำเป็นต้องต้องพูดเรื่อง พื้นฐานนะครับแต่นี่ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องญาณเนี่ยผมอยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับปัญหาที่ตามที่เกิดจากสี่ข้อนี้ก็ตามอนิจจังทุกขังอนัตตาเออ หนึ่ง ชีวิตมนุษย์อันสุดประเสริฐสอง กฎแห่ง อนิจจังความตาย สาม กฎแห่งความทุกข์ ในสัมสาราภพภูมิทั้งหก สี่กฎแห่งกรรมและการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเพราะนั้นน่ะ สิ่งที่ บางอย่างที่สังคมเราปฏิบัติสังคมเราหรือสังคมโลกก็ตามนะปฏิบัติ มันผิดกับหลัก นี้ ซึ่งก็คือถ้าเราทำบาปกรรม มันก็จะผิดกับหลักคำสอนของพระพุทธศาสนามันก็นำไปสู่การตกนรกหมกไหมในอบายภูมิ บางอย่างเราจะทำไปโดยไม่รู้ตัว เช่นว่า ซึ่งมันก็จะมักจะเป็นการเบียดเบียนทำร้ายกันนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็คือว่าอย่างเช่นว่ากฎหมาย ในในปรัชญานี่จะมีผมเคยอ่าน ผมเคยอ่าน บทความของฝรั่งนะฝรั่ง เกี่ยวกับ อาชญากรรมกับการลงทัณฑ์ ไม่รู้ว่ามันจะได้แรงบันดาลใจมาจาก มาจากนิยายของ ฟีออดอร์ ดอสโตเยฟสกี้หรือเปล่านะซึ่งเป็นนักเขียนที่ผมชอบคนหนึ่งในสมัยเป็นวัยรุ่นนะ ฟีออดอร์ ดอสโตเยฟสกี้ เอ่อเขียนหนังสือใช่ไหมใช่ฟีโอดอร์หรือเปล่า ผมอ่านหลายคนเลยงงตอนนี้มันทิ้งไปแล้วเลยลืม อ่าที่เขียนเรื่อง เกี่ยวกับความฝันของคนบ้าอะไรอย่างนี้นะ ความฝันของคนบ้า อาชญากรรมกับการลงทัณฑ์นี่แหละนะอันนึงเล่มคลาสสิกเลยเล่มใหญ่มากเลยใหญ่ รวมทั้งเรื่องอะไรอื่นอีกอ่า เขียนอ่านยากมากนะแต่ว่านั่นกับ เป็นประเด็นที่เป็นโลกวรรณกรรมยกย่อง ฟีโอดอร์ ดอสโตเยฟสกี้ด้วยรวมทั้งผมผมตามไปอ่าน ไอดอลของฟีโอดอร์ ดอสโตเยฟสกี้อีกคนหนึ่งด้วยนะ หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นอาจารย์ของเขาก็แล้วแต่เป็นนักเขียนวรรณกรรมชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว แล้วก็ ถ้าเป็นอีกวรรณกรรมหนึ่งผมก็ ชอบ ของเฮอร์มานเฮสเซนะ ที่เขียนเรื่องสิทธารถะอะไรเงี้ย รวมทั้งนิยายอื่นๆนะผมก็ไล่ซื้อเก็บมาหมดนะสมัยนั้นมันมีพิมพ์เป็นภาษาไทยแปลเป็นภาษาไทย คนแปลที่แปลได้เพราะมากที่สุดสำหรับผมนะ ไม่รู้ใช่เรื่องนี้เปล่า อาจจะไม่ใช่เรื่องนี้ มีมีคนแปลคนไทยหลายคน คนแปลส่วนใหญ่ดีหมด ได้ ตามพยัญชนะหมดแต่อรรถะนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่าที่ผมเคยอ่านมีคนแปลที่ ผมชอบสมัยนั้นนะ เช่นท่าน มหากวีพจนาจันทรสันติอะไรนี่ที่เขียนที่แปลเรื่องชัมบาล่าอะไรเนี่ย แล้วก็งานอื่นด้วย เวลาเห็นแดดออกมาทีไรเนี่ย ผมก็จะนึกถึง กวีร้อยแก้วของเขาที่ชื่อว่าแดดฉาด แดด แดดศาสตร์ละอองฉาน <laughs> แดดศาสตร์ละอองฉานอะไรเงี้ยนะ รวมถึงเพื่อนสมัยก่อนคบเพื่อนเพื่อนกันแนะนำอ่านหนังสือของเสนีสาวพงศ์อะไรนี้นายผีอะไร ใช่ป่ะ เสนีสาวพงศ์เกี่ยวกับเรื่องเมืองลับแลเรื่องอะไรเรื่อง อาจจะรวมถึงการเมืองด้วยแบบผมจำไม่ได้ละ ก็คือว่า ปรัชญา เรื่องอาชญากรรมกับการลงทัณฑ์เนี่ย ที่เคยอ่านนะเคยเขียนบทความอะไรเงี้ยสมัยเรียนนะ ในปรัชญา ตอนนั้นเรียนปรัชญาอะไรของอาจารย์ปทุม อังกูลโลหิต ปรัชญาเบื้องต้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ จำไม่ได้แล้ว อาจจะมีบทความเรื่องอาชญากรรมกับการลงทัณฑ์นะ ไม่รู้จะได้แรงบันดาลใจจากฟิโอดอร์ ดอสโตเยฟสกี้หรือเปล่านะแต่ว่าจะมีเนื้อความของเขา อะไรต่างๆซึ่งผมก็ ตอนนั้นไม่รู้เรื่องหรอก ไม่รู้วิจารณ์ก็คงไม่ดีผมไปวิจารณ์งานแล้วไปเขียนบทความไปอ้างอิงงานเขาผมก็ ทำได้ ไม่ได้ใช้วิเคราะห์การวิเคราะห์ของผมไม่ดีในตอนนั้นนะแต่ว่า ตอนนี้นะคือว่าประเด็นคือว่า บางอย่างที่เราทำกันในเป็นประเพณีในสังคมนะ เป็นสิ่งที่ ไม่รู้เป็นพุทธหรือเปล่านะอาจจะเป็นพุทธบ้างเป็น เป็นพุทธบ้าง เผลอๆตอนนี้นะเป็นทั้งพุทธคริสต์ เป็นฝรั่งด้วยนะเป็นพุทธแบบไทยแบบฝรั่งแบบ เป็นพราหมณ์พุทธผีปีศาจโหราศาสตร์ไสยศาสตร์รวมกันไปหมดนะแต่ว่าอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งในส่วนตัวบุคคลในส่วนในเชิงสังคมในในในคนในสังคม ตามประเพประเพณีวัฒนธรรมในทางกฎหมายก็อีกอีกระดับหนึ่งนะ ในทางกฎหมายก็คือว่าเริ่มจากอ่ะเริ่มอันนี้อาจจะเป็นกฎหมายสำหรับทุกประเทศตั้งแต่อดีตมานะ อดีตมาก็คือว่า ในมุมในตามถ้ายึดตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ไม่เบียดเบียนทำร้ายกันนะ ก็คือว่าเราจึง ไม่ออกกฎหมายที่เบียดเบียนทำร้ายกันเอารัดเอาเปรียบกันนะ ผูกขาดอะไรกันก็แล้วแต่นะทั้งเรื่อง ทางวัตถุสิ่งของเรื่องสิทธิเสรีภาพอะไรต่างๆกายวาจาใจอะไรก็แล้วแต่นะ ลงโทษลงทัณฑ์กันเนี่ย ถ้าทำผิดติดคุก ไม่จำเป็นต้องลงโทษแต่ควรจะ ปรับปรุง ปรับปรุงชีวิตเขาจิตใจเขาให้กลับมาเป็นคนดีมีศีลมีธรรมอะไรอย่างนี้นะ ทำบุญทำทานช่วยเหลือคนยากคนจนปล่อยนกปล่อยปลาแล้วก็แต่ที่ตัดล้างบาปกรรมออกไปเนี่ยปัญหาสังคมก็จะลดลง ถ้าเราแก้ที่ปลายเหตุปัญหาไม่ลดเหตุคือกรรมกิเลสกรรม แต่เราไป ไปทำลายเพราะว่าเขาทำผิดเนี่ย ไปไปออกกฎหมาย ทารุณกรรมเพราะถูกทำผิดไม่ว่าจะเป็นกฎหมายสังคมกฎหมายศาสนาก็แล้วแต่นะอันนี้มีแต่มีแต่การสร้างบาปกรรมขึ้นมาอีก ไม่ว่าจะเราจะทำเองหรือว่าสร้างสภาวะสภาวะแวดล้อมให้เกิดขึ้นก็ตาม นะ หรือว่ามีคำสั่งหรือโดยอำนาจหรืออะไรก็ตามนะทำเองหรือใช้ผู้อื่นทำก็ตามนะเป็นบาปเป็นกรรมเพราะฉะนั้น ไม่ควรมีกฎหมายประหารชีวิตเพราะว่ามันผิดศีลข้อหนึ่ง ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย มันจะไอตัวผู้เราผู้สั่งเองนั่นแหละผู้ทำเองนั่นแหละจะต้องรับผลของการกระทำ ตรงโลกบกไม่ในใบภูมิทุกวันนี้เห็นในคลิป YouTube ก็มีประเทศจีนก็ลงโทษผู้ทำผิดนะ พวกเราก็สะใจมันจริงๆมันก็ไม่ได้ว่า ไม่ให้อ่าไม่ให้ ไม่ให้ปล่อยปละละเลยอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่ากระบวนการ ลงโทษ อาชญากรรมกับการลงทัณฑ์ใช่ไหมอาชญากรรมกับการลงทัณฑ์การลงโทษเนี่ย ควรจะเป็นการ ปรับปรุงให้เขาเป็นคนดี ซึ่งตามสนะของ คำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือว่า ให้เขาหันมา ปฏิบัติธรรม สร้างบุญสร้างกุศลอะไรก็ในเชิงสังคมในเชิงโลก เชิงชีวิตประจำวันก็แล้วแต่นะหันมาทางนี้ทำบุญทำทานช่วยเหลือคนยากคนจนทำสาธารณประโยชน์แก่สังคมช่วยเหลือโลกอะไรก็แล้วแต่ อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องโทษประหารไม่จำเป็นต้องทำทรมานทรกรรมเขา ซึ่งมันจะทำให้เรา เกิดได้รับผลแบบนี้เหมือนกันในชาติหน้าหรือในชาตินี้ก็ตามนะคนทำบาปบาปทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตามหลักเนี่ย ไม่ว่าจะทำในนามกฎหมายในนามพระเจ้าอะไรก็แล้วแต่จะได้รับผลหมดนะอันนี้เป็นคำสอนของพระเจ้านะ ไม่ใช่เทวบัญชาหรืออะไรต่างๆในศาสนาพุทธ ก็คือว่าไม่จำเป็นต้องมีโทษประหารไม่จำเป็นต้องมีโทษทรมานทรกรรมแต่ควรจะเป็นให้เขา เข้าหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทำบุญทำทานช่วยเหลือคนยากคนจนช่วยเหลือสังคมอะไรก็แล้วแต่ ให้หันมามีสำนึกหิริโอตตัปปะ ละอายแก่บาป กลัวบาปแล้วก็ทำบุญทำทานหรือว่า ช่วยเหลือคนยากคนจนช่วยเหลือสังคมเพื่อ ชดเชยกับบาปกรรมที่เราทำไปนั้น รวมทั้งช่วยเหลือครอบครัวหรือญาติพี่น้องของผู้ที่เราทำไปด้วยอะไรเงี้ย สังคมด้วยอะไรด้วยก็แล้วแต่นะแล้วแต่เคสกรณีอันนี้ถ้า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 เรายึดคำสอนของพระพุทธเจ้านะ คนโลภก็หันมา มี คนโลภคือคน คนโลภเรียกว่าอะไร บางทีทำไปโดยที่ว่า เอารัดเอาเปรียบกันก็ เบียดเบียนทำร้ายกันด้วยนะคนโลภเนี่ยเพื่อจะได้ทรัพย์สินเงินทองครบมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย หลอกหลอกเล่นหุ้นหลอกแชร์แม่ชะม้อยหรืออะไรสมัยนั้นนะ สมัยโน้นมีหลายแชร์หลายอะไรเล่นหุ้นสมัยนี้ก็เล่นหุ้นเรื่อง คอลเซ็นเตอร์เรื่องอะไรก็แล้วแต่ อะไรเงี้ยคนโลภบางทีเบียดเบียนทำร้ายกันนี่ก็ ก็หัน หันให้เขามามีจิตใจดีงามช่วยเหลือคนยากคนจนเพื่อแผ่ทำบุญทำทานแผ่อะไรอย่างเงี้ยนะ คนโลภคนอิจฉาริษยาอะไรเงี้ยทำให้เป็น ทำบาปทำกรรมเพราะอิจฉาริษยาหรือว่า เครียดแค้นชิงชังแก้แค้นกันอะไรเงี้ยแม้แต่ว่า เห็นว่าภรรยามีคนมา แฟนภรรยาหรือแฟนก็ไม่รู้หรือคนชอบกันก็ไม่รู้นะ เห็นว่า กลัวมีชู้อะไรไปยิงเขาตายอะไรเงี้ยเหมือนในข่าวทุกวันนี้ อะไรเงี้ยต้อง ถ้าเขาทำผิดแบบไหนก็แก้ไขแบบนั้นก่อนถ้าเขาโลภก็ทำให้เขามี จิตที่มีเมตตากรุณาอะไรเงี้ย เขาโลภเขาโกรธเขาหลงความผิดที่เกิดไปติด อาชญากรรมที่ทำให้ต้องถูกลงทัณฑ์เช่นว่าอาชญากรรมที่เกิดจากความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยา ความยิงพยอง อำนาจวาสนาหรือว่าความเหนือทำตนเหนือกว่าผู้อื่นแล้วทำเบียดเบียนทำร้ายกันเนี่ยก็เขาผิดสภาวะจิตแบบไหนก็แก้ไขสภาวะจิตแบบนั้นนะ ความโลภก็ทำให้เขาให้เขาหายโลภให้เขารู้สึกถึง จิตใจที่ เห็นใจคนอื่นที่เขาต้องลำบากลำบนต้องก็เสียทรัพย์เสียสินหรือเสียอะไรต่างๆอันนี้เมตตากรุณานั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นนโยบายทางการเมืองก็คือไม่ใช่นโยบายการปราบปราม แต่เป็นนโยบายทาง เมตตากรุณา A policy of kindness and compassion อ่านี่คือ คำสอนขององค์ดาไลลามะ นโยบายทางการเมืองก็คือนโยบายแห่งความเมตตากรุณาไม่ใช่ เอารัดเอาเปรียบเบียดเบียนทำร้ายกัน ข่มเหงรังแกกัน จนเขาพัฒนาคาที่อยู่เนี่ย การเบียดเบียนทำร้ายกันจนเขาพัฒนาคาที่อยู่ในจุดนี้นะ ในคัมภีร์ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะผมเคยอ่านนะหน้านี้หน้าหน้าตรงนี้ผมไม่ได้อ่านทั้งหมดแต่ไอ้จงเฉพาะหน้านี้ที่ตอนนั้นตอนทำวิจัย ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคของท่าน พระชาวศรีลังกา หรือว่ามาจากทิเบตมาจากอินเดียหรือเปล่าไม่รู้นะเหมือนจะมาจากอินเดียแล้วมาอยู่ศรีลังกา พระคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยกล่าวว่าถ้าเราเบียดเบียนทำร้ายเขาว่ากล่าวฟ้องร้องเขาอะไรยึดทรัพย์สินเขาแล้วก็แต่นะจนเขาพัฒนาคาที่อยู่เร่ร่อนเหมือนเหมือนเหมือนในประเทศเขาอะ จะตกนรกหมกไหมในอบายภูมิโอ้โหเจ็บปวดทรมานมากอันนี้คัมภีร์วิสุทธิมรรคว่าไว้นะพอดีผมไปเจอมาพี่อุ้ยแบตจะหมดแล้วโทรศัพท์ โทรศัพท์จะแบตหมดแล้ว อาจจะต้องพูดไม่จบงานนี้ ชาร์จมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดแค่ สอง สองชั่วโมงไม่ถึงสามชั่วโมงแบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง เพราะเพราะนั้นไม่ต้องเบียดเบียนทำร้ายกันกฎกฎหมายต้องมีความ เมตตากรุณาพระพุทธเจ้าไม่เคยออกกฎหมายทำร้ายกันเบียดเบียนทำร้ายกันไม่ว่าจะเป็นองคุลิมานหรืออะไรแล้วแต่พระเทวทัตพระอะไรเนี่ย อ่าไม่มีกฎหมายลงโทษนะพระพุทธเจ้าแต่ว่ามีแต่ออก วินัยให้เราทำปรับปรุงตัวเราให้เป็นคนดีเราก็ควรจะยึดตามนั้นเพื่อผลประโยชน์ตัวเราเองนั่นแหละเราจะไม่ต้องตกนรกหมกไหมในอบายภูมิขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าอะไรต่อไปได้ ทีนี้ แม้แต่ว่า วัวควายม้าช้างม้าวัวควายเนี่ยไม่ควรสวนตะพายเพราะเขาบาดเจ็บเขาเจ็บทรมานทรกรรมเนี่ยผิดศีลข้อหนึ่งทำให้เราตกนรกหมกไหมในอบายภูมิได้วัวควายช้างม้าวัวควายอะไรเงี้ยเอาแต่ขออย่างฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้เจาะสวนตะพายนะก็แค่มีบางเหียนครอบแล้วก็ดึงได้สามารถบังคับได้นะอันเนี้ย วัวควายช้างม้าวัวควายเนี่ย ใช้งานเขาแล้วจะต้อง บังคับเขาด้วยการดึงอะไรเงี้ยโอ้โหกินเนื้อเขาอีกนะ ทรมานใช้งานเขาอีก ชั่วกับชั่วกันชั่วกาลประสานอย่างในสังคมที่ผ่านมา บ้านเรานะ หรือว่าในบางประเทศกฎหมายนะ ผมได้ยินใน YouTube นะใน YouTube เขาบอกว่า แมวที่ ใครจะเลี้ยงใครอยู่คอนโดเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรก็แล้วแต่นะห้ามส่งเสียงดังใช่ไหม ห้ามส่งเสียงดังเพราะฉะนั้น ผมเคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้น จะห้ามได้ มันจะห้ามสัตว์ได้ยังไงใช่ไหม แต่จะห้ามได้ด้วยการไปผ่าตัดเอาหลอดเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่ออกไปนี่อันนี้บาปกรรมนรกกินหัว ตามคำสอนพระพุทธเจ้านะ ไปทำกับสัตว์ก็เหมือนกันทำกับคนก็บาปกรรมทำกับสัตว์ก็บาปกรรมนะใครเราทำกับใครเราก็บาปกรรมเขาทำกับเราเขาก็บาปกรรมอ่า ต่อให้ผมเป็นคนไม่ดีในสายตาคุณ หรือผมทำผิดทำพลาดทำบาปทำกรรมอะไรก็แต่ แต่ถ้าคุณมา กล่าวร้าย มาลงโทษหรืออะไรเนี่ยโดยโดยพระโดยอะไรนะ หมายถึงว่า เอ่อ เบียดเบียนทำร้ายกันนะเบียดเบียนทำร้ายกัน หรือว่า ไม่ชอบกันอะไรเงี้ย ก็เลยมาเบียดเบียนทำร้ายกันทางกายวาจาใจอะไรเงี้ย อ่าต่อให้ผมเป็นคนเลวนะ หรือไม่เลวมากเลวน้อยก็แล้วแต่นะหรือไม่เลวแต่คุณเข้าใจว่ามันเลวหรืออะไรก็แล้วแต่นะ อ่าอ่า แต่คุณมาทำเบียดเบียนทำร้ายกันทางกายวาจาใจคุณก็ตกนรกหมกไหม้ในอบายภูมิเหมือนกันนะอ่าแม้แต่จะล้อเล่นล้ออ่าเอามาทำเป็นตัวตลกอะไรเงี้ยหรือว่า กล่าวหาป้ายกล่าวร้ายป้ายสีอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ตกนรกหมกไหม้ในอบายภูมิเพราะฉะนั้น หนึ่งคือว่าทำกับคน ก็เป็นบาปกรรมทำกับสัตว์ก็เป็นบาปกรรมนะไม่ว่าจะ ไม่ว่ามันจะไม่ผิดกฎหมายก็ตามนะก็บาปกรรมอันนี้ ข้อนี้ จริงๆก็โอ้โห ไม่รู้แบตจะหมดหรือยัง เพราะฉะนั้นกฎหมายอ่าอ่าเหมือนกันแล้วปรัชญานะปรัชญาชีวิตปรัชญาสังคมหรือว่าปรัชญาของประเทศชาติหรือว่าปรัชญาในการปกครองปรัชญาการเมืองการปกครองก็แล้วแต่ ถ้ายึดตามพระพุทธศาสนานะไม่ยึดตามฝรั่งนะไม่เอาฝรั่งถ้าเอาตามพระพุทธเจ้านะก็คือ ปรัชญา เรียกว่าปรัชญาหรือนโยบายนโยบาย ของชาติเราเอ่อประเทศเราหรือว่าทุกประเทศทั่วโลก ก็ควรจะเป็น นโยบายหรือว่าปรัชญา เมตความเมตตากรุณา a policy of kindness and compassion นโยบายแห่งความเมตตากรุณา สังคมก็จะกลายเป็นสังคมที่มีความสุขไม่เบียดเบียนทำร้ายกัน ให้อภัยกันเทรนมันก็จะเกิดขึ้นมาเทรนทางนี้นะ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือ วิธีการที่จะ ผู้ออกนโยบายหรือว่าผู้ทำประชามติหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะได้บุญกุศลมากมายมหาศาลตามไปด้วย นโยบายทางการเมือง ที่ดีก็ถือเป็นการประดิษฐ์ธรรมสร้างบุญกุศลไปด้วยนะ แต่ถ้านโยบายหรือว่ากฎหมายที่ไม่ดีไม่ว่าจะผ่านประชามติอะไรก็แต่ทุกคนที่ร่วมประชามติก็จะตกนรกหมกไหมในอบายภูมิไปด้วยถ้ามันไม่ดีนะถ้ามันไม่ดีอันนี้เป็นกฎแห่งกรรมนะอันไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นความคิดของผมเองแต่เป็นยึดตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไม่ว่าจะทำในนามส่วนตัวในนามกฎหมายในนามพระเจ้าอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ดีมันก็เป็นบาปกรรมด้วยตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะ อันนี้ ทีนี้ก็จะมีอยากมีเรื่อง เอ่อมีเรื่องญาณญาณ ปรัชญาชีวิต หรือว่าญาณแห่งชีวิต ต่างๆรวมถึงอานิสงส์ของการปฏิบัติธรรมด้วยอานิสงส์ของการปฏิบัติธรรมด้วยอ่าพูดตรงนี้ก็ได้ก็แล้วกันอานิสงส์ของการปฏิบัติธรรมก็คือว่าอ้าว อ่าแบตจะหมดอ่าแบตจะหมดเดี๋ยวอาจจะต้องอ่าขอ จบเพียงแค่นี้ก่อนแบตจะหมดแล้วหน้าจอมันดับแล้ว สมจิตเยสิเกทิปนิทุปนิเวทนามัสสิงเกกราสิปะปุปริสิวิสุเรโรวะวะโส